ยู สวัสดีครับสวัสดีครับผมเจ๊เคยนะวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมของ Home Sweet Home Survive นั่นเองวู้ฮู้ วันนี้เนี่ยกลับไปกับ eBay กันอีกแล้วเช่นเคยนะจ๊ะที่ดีก็เก็บตังค์ซื้อตัวใหม่อยู่นะผมอยากจะเล่น ผี มาจากจะลองเล่นอีพายดูทีเนี้ยก็เลยเก็บตังค์ซื้อผมก็เลยไม่เอาไปซื้อ perk เซอร์เพราะว่าเซอร์ผมไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว เกมนี้คือเป็น main hunt แบบเกือบ 100% อ่ะทุกคนเข้าใจความหมายใช่ไหมฮะ นั่นแหละแล้วมันก็ได้ด่านของหนองน้ำมันเองนะฮะ หนองน้ำ let's go มีการแหลกหน่อยๆด้วย ABS ผมขึ้นมา60แล้วไวที่สุด วิเดินติด อ้าวโหมันไม่มาเปิดแล้วไอ้เฮ้ย เดินมาไม่ทัน ไม่เป็นไรฮะฟังบ้านกลางไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ จริงๆบ้านกลางโอ้ยเดี๋ยวนั้นนิพา2ตัวเลยเหรอ ยูริ2นิพา2ผมว่านะ ถ้าตอบผมมันแปลกๆกว่าผมว่าผมมีโอกาสโดนแบบเซลฟี่หน่อยแชร์อย่างเงี้ย แตกแน่ๆเลยดูทรงกูแล้ว <laughs> ตาแตกแน่ๆเลย อุ้ยตีนี้เล่นเป็นด้วยวิ่งมาเปิดประตูแต่มีนิพา2ตัวอย่างเงี้ยถ้านิพาจุกไม่เป็นคือสบายผมมันอะ แต่นิพาน่าจะจุกเป็นมีคนอยู่ข้างหน้าครับหนึ่งคน อ้าวว่าแล้วเชียวยูริจริงด้วย โอ้ยปิดประตูใส่หน้า วิ่งออกหลังด้วยโอ้ยันโคมเหมือนไม่เบบีโอ้ยรู้สึก DPI มันสูงขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยผมปรับ DPI เยอะไปหรือเปล่าวะนะ ไม่เป็นไรฮะเล่นได้อยู่ ไว้สะบัดเมาส์นะ อียูริ โอ้โห ใครดีดีทุกคนไม่โดน เอ้ยตีโดนตีโดนตีโดนดู เอ้ยช็อตต่อริมาเต้เห็นแต่ไกลเลยนะชุดคุณน่ะเห็นแต่ไกลนะมาถึงข้างหลังคุณน่ะ อ้าวไปอีกทีก่อนนิพา อ้าว โอ๊ยมันยังปิดประตูทันอีกเหรอวะนะ ป๊าบเลยแล้วกันนะเจอกัน ยังไงฮะยังไงฮะนิพาปิดประตูอีกแล้วพังประตูไปก่อน อะไรรอแฟดอ่ะ ปิดประตูอีกแม่งเอ้ยหมดละผมว่าประตูหมดละไม่เหลือละ เอ้ยตีไม่โดนโอ้โห ยูริเจ็บไปหนึ่งคนนะไปยูริคนเดิมที่เราเคยตีไปแล้วนะฮะ ตายไปแล้วนะ เฮ้ยสดสออีสปอร์ตเกิร์ลส์ ชิบหายลืมว่า skill ยังไม่มาลืมดูโอจาน โอ้ เกือบตีโดนด้วย ตีไงเอาไปก่อนที มันมีคนมุดโอ่งไปโผล่นู่นนะไปฟังนี้ก่อน ผมไม่ได้มาพังฝั่งนี้ไงประตูมันเปิดเหรอเอ้ยประตูไม่เปิดอ้าวกูไม่ได้ทักเลยสัตว์เอ้ย อะไรของเบิ้ง ตีไปดิมา นี่ไงพังไปก่อนอีกทีขอไปพังบ้านโอนก่อนนะฮะเดี๋ยวผมเล่นไม่ไหวแล้วบ้านนี้มัน กวนประสาทผมว่าบ้านหลังเนี้ยมันเล่นยากอ่ะ ดีไม่เล่นแล้วเจอ1 ABS เหมือนรอบนั้นนะโอ้ถ้าเจอ1 ABS ที่ผมว่าผมกำหมัด โอ้ยไม่โดนไม่โดนมีสัมผัสที่6ได้ไงวะรู้ได้ไงว่าผมมาวะเนี่ยนี่มัน เอ้ยเดี๋ยวนะมันทะลุตรงนี้ด้วยเหรอปรับแบบใหม่เหรออะ ใส่ทีตรงไหนวะเนี่ยปรับแบบใหม่นี่อ่ะทะลุได้เออก็ดี สลัดพลัก เอาไปก่อนอีกหนึ่งทีเข้าที่หน้า มุดไปอย่างมุดไปเลยมุดไปเลยมุดได้มุดไป เฮ้ยอ๋อปรับใหม่โอ้โห อย่างนี้ก็ดีเลยเนี่ย เมื่อกี้ทำอะไรอะถ่ายรูปผมเหรอ ผมเป็นคนดังหรือไงผมก็ไม่ได้ดังนะไม่ต้องถ่ายก็ได้ มุดนั่นแหละไป ชุบดักเลยฮะ ไม่งั้นเสียเวลาแน่ประตูนี้ใกล้ปิดปะเนี่ย ปรับบ้านใหม่ว่ะผมเพิ่งสังเกตเลยเนี่ย ลืมไงคืออ่านในเพจแล้วแบบลืมว่าเขาปรับบ้านใหม่อะไรของคุณ ลงไปทำไมลงไปทำไมผมมีอานะ ปล่อยคนสวดไปก่อนออกแกก่อนก็ได้ยูริไซยูระละนะคะ เอือดใส่ทะลัก สวดเพลินสวดเพลินอีสปอร์ตอีสปอร์ตเกิร์ลนิพาซังเจ็บอีก เจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บทุกตัวเจ็บทุกหน้า ไม่มีคนเอาอยู่ไอยูโอ้ยสวดเสร็จแล้ว ตีไม่ทันอ่ะ รอดูดีกว่าเขาจะเอาวิญญาณมาชุบเปล่า วิแลก frame rate drop เมื่อกี้วิแป๊บนึง มีคนเอาวิญญาณไปแล้วจริงด้วยฮะ ปล่อยชุบไม่ได้นะถ้าปล่อยชุบก็ติดเครื่องโอ้ยแม่งเอ้ยมาชุบจริงไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ตีเอาต้องเอาให้มันเอาให้ตายก่อนนะไม่งั้นผมเสียเวลาแน่เพราะว่ามันจะติดเครื่องแล้วเนี่ย มานี่ โอ้ยเสียเวลา ตีสี่ชัวร์ผมว่าแล้วเชียวแม่ง สมุดโอง โอ้ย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 อีกแล้วเหรอเฮ้ยเป็นอะไรอีกแล้ววะเนี่ยโอ้ เป็นอะไรวะ แตกเจอกัน หรือว่ามันจะสวดไม่เสร็จแต่เผลอลั่นติดเครื่อง99หรือเปล่าเอ่ยดูน่าจะใช่แล้ว แต่แบบมันแหลกจังอาจารย์ อาไปหาตรงนู้นเลยจ้ะ ออกขวาผ่านตลอดเหรอ นี่ไงทำอะไรผมมานิพามานี่ดิไอตัวแสบอีกทีเดียวตุยแล้วนะอีกทีเดียวตุยแล้วฮะยังไงฮะ เฮ้ยเสียงบั๊ก นิพามานี่ดิ Come to mama please อ้าวเปิดทำงานอุ้ยกันแตกออกแล้วก็ตกไปตายเรียบร้อยหายควาย อย่ามาเล่นกับพี่นะน้อง Borrowed Time แบบมันขยะอยู่ด้วยนะ ใครเอา Borrowed Time มาแล้วไม่เอา landing มาก็แตกไปเถอะ โอ้โห แม่งเอ้ยกำหมัดจริง เฮ้ยมีคนติดเครื่องปะเนี่ย อ้าวเฮ้ยผมก็นึกว่าจะเดินออกเอา AFK อย่างงั้นขอเดือฟรีสปอร์ตเกิลแล้วกันนะสนุกและอร่อยเอาหลุดไปแล้วโอ้ยมันมีสัญลักษณ์ใหม่ด้วยเหรอ เดี๋ยวมา มีคนข้างล่างหนึ่งคนนะ หลุดไปหนึ่งคนแล้วดิพายคนนึงกำลังจะฉุกชุบนะฮะ เท่ากับว่ายูริน่าจะใกล้ตายแล้วว่าคนคนนึงใกล้ตายอ่ะจำได้อยู่อ่ะ น่าจะคนนึงน่าจะโดนทีน่าจะไปแล้วเปล่าว่าคนไหนว่าจำไม่ได้ น่าเป็นคนแรกเปล่าวะหรือคนสองไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ละมานี่ยูริ come to mama จะกินเนี่ยหิวข้าวพอดีเลย <laughs> ทำอะไรอะไรของคุณนะฮะจากพูดอย่างนี้ใครๆก็เห็นไหมอะเห็นมาแต่ไกลเลยนะตัวยังไง มุดโอ่ง มาล่าตูดแล้วจะแทงตูดให้มิดเลย มาเน่มาเน่บ้านโอ่งมุดต่อมุดไปเลยอยากมุดได้มุดไป spectator ตาม ยังไง มุดกลับวนกลับที่เดิมจุดเด็ก ผมมีอานะครับคุณ ผมมีเกาะอาอ้าวเชียแม่งเดินกลับไปสัตว์เอ้ย เอ้ยบ้าโอ้มันยัง cooldown ไม่เสร็จไม่ใช่เหรอเพื่อน เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ ตีเอาเฮ้ยตีแล้วเอาแล้วเอาให้มันตายเอาให้มันตายก่อนเดี๋ยวมันติดเครื่องอีกเครื่องหนึ่งมาชิบหายเลือดทิวอีก ซายูนาระแล้วครับแตกยังแตกแล้วเรียบร้อยซายูนาระของแท้เหลือ2-2ที่พา1ยูริ1ยังไงยังไงยังไง สนุกผมนะเดี๋ยวผมขอดู map หน่อยที่ตรงนี้ที่มันปรับยังไงอ่ะผม อ๋อปิดไปเลย เดินไม่ได้เลยเว้ยดีว่ะ อันนี้ใคร อันนี้คายูรินี่เองอันแน่ คิดว่าพี่ไม่รู้หรอว่าน้องจะมาถ่ายรูปพี่อ่ะพี่ไม่ได้คนดังไม่ต้องถ่ายรูปพี่ เอาไปหนึ่งทีโอ้ยตีโดน รอตีทีหนึ่งโอ้ยไม้สาม ไปเลยมุดไปเลยอย่ามุดไปเลยมุดไปเลยมุดไปเลยมุดได้ได้ละกันรอดได้ได้ละกันมา เฮ้ยไม่โดนโอ้โหโอ้ยติด คันมืออ่ะที่ไม่ได้หมุนเมาส์ ยังไงยูเละมาเนี่ยเอาไปอีกหนึ่งทีที่หลังนะฮะ กระเป๋าน่าจะขาดแล้วตัวตีอย่างนี้ อีกสองทีลบโอ้ย นี่กูดาวมาจังวะ เอาละได้เวลาตุยแล้วเพื่อน ได้เวลาตุยแล้ว bye bye แล้วจ้าไซโยนาระครับเบเบ้ เหลืออีนิพาน่าจะออกดูทรงแล้ว เชื่อผมปะ นิพาแวะ นั่น แวะยังไม่จบคำพูดเลยแม่งออกไปแล้ว <laughs> ไม่เกมไปอ่ะตัว9 นาทีเองอ่ะ Easy boys <laughs> ก็ไปหนึ่งไม่เป็นไรครับผมเน้นเก็บ สามฮะ คนที่หลุดถือว่าเก็บได้นะสำหรับเกมแนวนี้นะ ก็ดีนะไม่ต้องไปถามว่า เล่นต่อไหมเพราะว่ารำคาญนะมันเป็นอะไรที่แบบเกมพวกนี้เขาไม่ถามกันอยู่แล้วตามจริงอ่ะ โอ้โห อาโหอาโหอาโห MVP อะครับน้องๆ เดี๋ยวมาต่อกันสักเกมกันดีกว่านะฮะ ด่านมีอย่างเงี้ยได้เงี้ยมาออกด่านนี้กูจะแหลกไปดิชิบหาย โอ้โหกำหมัดเลยจ้า ไปแบบนี้บ้างก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศ ได้มีเป็นเยอะเป็นเยอะโนศูนย์คืออะไรวะเนี่ยนึกว่าโนวันโอ้โห โนวันที่หมายถึงโนวันจริงๆในเกม Dead by หรือโนวันที่หมายถึงชื่อเพลงกันแหละ <laughs> คนละอันกัน มุกนี้ก็ได้เหรอวะผมหมายถึงโนวันที่หมายถึงเพลงของไอ้ My Hero ซีซั่น5นะ <laughs> ภารกิจของผีปกป้องไปขิดหรือว่าทำให้ผู้รอดชีวิตตุยนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> นี่ได้เวลาแล้วจะ แหลกชัวร์ป้าบดูซองแล้ว มันแหลกเป็นช่วงๆอ่ะผมไม่เข้าใจเป็นที่อะไรอ่ะ อุ้ยด้านล่าง อยู่พังประตูให้หมดนะวัดล้างสรุปมันวัดล้างหรือป่าช้าวะ สรุปมันชื่อด่านว่าอะไรวะเนี่ยในเพจก็บอกอย่างหนึ่งในเกมก็บอกอย่างหนึ่ง มันหมายความว่ายังไงนี้หมิวเบลไม่เข้าใจ <coughs> พังประตูให้หมดเลยปะ พังประตู อุ้ยประตูอะไรวะเนี่ยติดด้วย หมดยัง เหมือนจะหมดแล้วนะฮะ โอเคหมดแล้วทีนี้ขึ้นด้านบนได้เลยคลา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  เอ้ยแต่มันมีบั๊กอยู่นี่หว่าแก้ยังไงตรงนั้นอะ เห็นมันเห็นใน community แล้วเขาบ่นเรื่องบั๊กอยู่นะตรงนั้น อ๋อเฮ้ยลงตรงนี้ทำไมอะตัว โอ้ยโอ้ยอะไรของมึงเนี่ยวิ่งกลับไปวิ่งกลับมาเนี่ยโอ้ยเดินติดอีกแล้วไปแล้ววะเนี่ยตรงเนี้ยเดินติดบ่อยจังเลยเฮ้ย fuck เฮ้ย เฮ้ย perk เหรอ บ้าไปแล้วแม่งตีสองทีไอ้เหี้ยตีเบิ้ลโอ้หน้าหมี หน้าหมีที่ฝุดอะไรวะเนี่ย
ค่าผีตัวนี้ได้เงินเท่าไหร่นะ
ฆ่าผีตัวนี้ได้เงินเท่าไหร่นะมาดิมามาดิมากูมาหาถึงที่แล้วไหนไหนใครจะฆ่ากูฮะ หนีไปแล้วนี่หว่าโอ้ไอสัตว์เอ้ยจะฆ่ากูเหรอ แม่ โหวนแล้ววนอีกวนแล้ววนเล่าวนจะอ้วกกันมั้งเนี่ย อะไรเจน โอ้ยนี่ไงไอสัตว์เอ้ย นั่นไอสัตว์กูว่าแล้วเฮียไปก็ได้ผมไม่ยุ่งกับคนเล่นบัคนะถ้าคุณจะเล่นบัคคุณเล่นไปเลยนะแล้วมึงรอดให้ได้นะไอสัตว์ ไปเจคนเดียวมึงรอดจากบัคให้ได้นะอย่าให้กูเจอนะมึงตุยแน่เฮีย โอ้เดินติดอะไรอ่ะ มีคนลงไปข้างล่างครับไม่เห็นอยู่ รอดออกมาจากบัคให้ได้นะมึงอยากกลับมาเล่นบัคอีกนะ กูเสร็จแล้วไงกูเหรอชุดแดงชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินใช่ไหมนะยาม โอ้ยเห็นแต่ไกลเลยนะไอคนหนึ่งไหม ไอคนหนึ่งมึงรอดให้ได้นะไอสัตว์มึงรอดให้ได้นะมึงอย่าให้กูเฝ้านะกูเฝ้าแน่มึงเล่นบัคเหรอไอสัตว์ไอพวกเด็กเฮีย อ้าวอีเจนมาเน่เด้เมื่อกี้เล่นบัคเหรอสัตว์มาเน่เด้ บัคเอ้ยไม่โดนเฉยเมื่อกี้เล่นบัคเหรออีเจน เฮ้ยเดี๋ยว ผิดคนไม่เอาเมื่อกี้เล่นบั๊กเหรอเมื่อกี้เอ้ยไม่โดน เมื่อกี้เล่นบั๊กเหรอฮะเล่นบั๊กเหรอมานี่ดิ มานี่ดิ มึงตุยแน่สัตว์ ไปได้แล้ว เฮ้ยตีไม่ทันโอ้นายามมึงก็เล่นบั๊กใช่ไหมเมื่อกี้สัตว์มานี่ดิ ไอ้พวกขยะ เดี๋ยวลาล่าไปเอาอีเจนก่อนให้เจนมันตายก่อนเพราะฐานที่เล่นบั๊ก อยู่ไหนแล้วไอ้เจนอะ ขึ้นไปยังวะ เอ้ยมันไม่ใช่เอ้ย perk ทำงานไอ้นี่มันเบิ้ลได้อะแล้วผมเสียของฟรีแล้วเนี่ยจะสเปกเตอร์เท่าไหร่ เจนฮิวแล้วด้วย ที่สี่อะ พังสายสีตรงนี้แม่ผมลงเหรอ พังเลยก็ได้ ไม่สนละ อย่าให้เจออีกนะอีกจีนกับนายเหี้ยไอ้ที่เล่นบั๊กเนี่ยอย่าให้กูเจอนะ ใครทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ย อ้าวอ้าว มาอีเจนมึงมานี้เมื่อกี้มึงเล่นบั๊กเหรอ ฮะมานี่ดิ ไอสัตว์ ถ้าใครไม่ได้ผมไม่สนนะขอเอาอีเจก่อนเฮ้ยตีไม่โดน กด R ตามไปดิ ถ้าใครไม่ได้ไม่สนขอคนเล่นบั๊กก่อนนะฮะเอ้ยประตูนี้ไม่พังอีกเหรอวะ ไม่เป็นไรประตูมันหมดละข้างล่างหมดโอ้มันเก่าที่เดิม มีโดดตู้ปะเนี่ยไม่มีด้วย เว้ยโอ้โห โอ้ ไอ้สัส อย่านะมึงอย่านะมึงไอ้พวกเล่นบั๊กอะมานี่ดิกูจะเอาให้สุดพันนี่หมดเลยไอ้สัตว์ ไอ้สวดวะ ไอ้ออฟเหรอ อ๋อไม่ใช่นายามใช่ไหม เมื่อกี้เล่นบั๊กใช่ไหมเมื่อกี้มึงเล่นบั๊กใช่ไหมมานี่ดิมานี่ดิสัตว์มานี่ดิ ผมเห็นฝั่งนี้มันมีใครอยู่วะตอนแรกอะไปไหนละ เห็นเหมือนเป็นผู้หญิงด้วยใครวะไอเจนใช่ไหมมานี่ดิไปไหนแล้ววะ อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ข้างบนข้างบน มานี่ดิสัตว์กูมาล่าคนเล่นบั๊กก่อนนี่มานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย ไม่ต้องเล่น เจ็บอยู่ด้วยแต่ตรงเนี้ยมันโดดลงแล้วมันล่าไม่ได้ดิประเด็นอะ เอ้ยตีไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยแล้วผมเสียเวลาล่าตรงนี้ประจำเลยแหละไม่เล่นบั๊กก็เลยจุดตรงเนี้ยจุดเด็กอย่างเงี้ย มันไม่มีกิมมิกอะไรด่านนี้เลยแบบอะไรวะแม่งแบบคลาสสิกมากอะ โอ้โหสายสิญเยอะหายาเหรอหายาเหรอมึงเล่นบั๊กหายาอีกเหรอมาได้ได้สัตว์ เก่งนักเหรอไอ้เหี้ยเล่นบั๊กอะมาดิ เรื่องนี้มันออกมาเจอบั๊กปะเนี่ย
ให้กูอยู่ได้
เสือกไอ้สัตว์ นี่ไงนี่ไงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแต่ตอนนี้มันทะลุไม่ได้เว้ย อย่านะอย่าให้กูจับได้นะไอ้สัตว์กูจะเอาให้มิดเลย ทำเหี้ยอะไร ไม่เดินด้วยทำอะไรของมึง เอ้ยไม่โดน โอ้มันติดไอเนี้ยไม่ได้อ่ะเร็วไป เจอใครวะ อ้าว เอ้ยกูติดบั๊กชิบหายเอ้ย อะไรวะเนี่ย ใต้ดินก็สวยนะสวยพ่อมึงอะ ไปกูออกไป
ตายซะ
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมผมอยู่เนี่ยเห็นใช่ไหม
ตายซะ
เห็นใช่ไหมผมอยู่นี่ รู้แน่นอนผมอยู่นี่เว้ย
ไปไกลเลยนะ
ช่วยกูก่อนไอ้พวกเวนแล้วติดครูดาวอยู่เป็นดงเห็ดเลยเนี่ยโอ้ ด่านเหี้ยนี่แม่งมีแต่แย่กับแย่เจอรอบหน้าไม่เล่นแม่งแล้วสัตว์ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยกวิวด้วย โอ้โหแท้ดอ เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว ช่วยด้วย จะเอ๋เห็นหนูไหมเห็นหนูไหมช่วยด้วย เห็นชัวร์เลยอยากแกช่วยกูด้วย ช่วยด้วย โอ้โห แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย สวดเสร็จแล้วด้วย ฆ่าไม่ได้ละ แต่น้อยอ่ะขอเอาไอเจนได้ไหมอ่ะโอ้ไม่ทันละมั้งสวดเสร็จละ สวดสองขอร้องอย่าสวดสามได้ว่าสวดสองอะไรตีผมเถอะผมอยากเล่นบ้างอ่ะผมเล่นไม่ได้เลยเห็นไหมเนี่ยผมติดอยู่ในดงหินง่ายๆตรงนี้เนี่ย โอ้มาจุดแล้วด้วย ออกได้แล้วอาริกาโตคนไซมัสโอ้โหแม่ง โอ้เอาของฝากให้กูด้วยนะประเด็นกูสาวเพิ่งออกมาโอ้โห น้ำตาแทบไหลเลยทุกคน <laughs> ก็จะออกได้ สวัสดีครับหนูออกมาแล้ว มาดิมา เฮ้ยตีไม่โดนเลย โอ้ยโดนต่อย มาดิมามาดิมา มาดิบา โอ้ยผมเริ่มง่วงแล้วเนี่ยผมเริ่มเจ็บแล้ว เกาะละ อะไรของมึงอะไรของมึง ตีไงไปหนึ่งที เฮ้ยเกาะโอ้ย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 มันโอ้ยทำไมมันเยอะจังวะน่ะอ๋อไอตีมันมี perk ไอ้นี่นี่หว่าใช้ซ้ำ โอ้โห bug น่าเกลียดมากอ่ะ ไม่นะหนูติด bug ก็โดนเกงต่อ GM ทำอะไรไปวะเนี่ย โอ้โห หมดเลยความสนุกสนาน นอกจากเจอคนเล่นบั๊กไม่พอกูยังต้องมาติดบั๊กอีกเหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ยแล้วแต้มก็น้อยเงินกูก็น้อยอีกเนี่ยโอ้ดูดิเนี่ย เอ้ยหมูเบลไม่พอใจอย่างแรงเลยครับหมูสปินรอแป๊บก็อะไรนี้จบไปก่อนแล้วกันนะผมนะ จะเลยกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะเจ้าขึ้นใหม่นะโอ้ยเซ็งเหลือเกินไปละบ๊ายบาย